ก็สวัสดีเพื่อนๆสายปั่นทุกท่านค่ะอยู่ด้วยกันในช่องของ Luna 789 Channel อีกแล้วค่ะรอบนี้อยู่ด้วยกันในหน้าเกมของตลาดน้ำนะจ๊ะทุน100นะจ๊ะก่อนไปรับชมกันยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเปิดกระดิ่งให้ลูน่านะคะ วันนี้ก็จัดตลาดน้ำนะเป็นเกมที่เพื่อนๆทักมาขอว่าตามเกมนี้ให้หน่อยเนาะ มาก็ ยกมาเป็นเกมแรกเลยค่ะถ้าตามไม่มาก็เปลี่ยนนะ ก็จะตามให้ไม่กี่รอบนะ สูงสุดสัก3รอบพอเพื่อนค่ะ มันมามันต้องมาเนาะ เฮ้ยสวยค่ะหมึก ไหลอยู่นั้นเนี่ยทำเป็นเล่นเกมที่ขอมานะ <laughs> ยิ้มแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวลงคลิปก็ยิ้มอุ้ยกล้วยไม้สวยค่ะทุกคนค่ะ โอ้โหค่ะเปิดมาค่ะไหลแบบนี้64เราดูทรงกันเรื่อยๆก่อนเนาะ มา ไปเบ็ด2แล้วเพราะจังหวะโอ้โหไหลดี ถ้าตามไม่มาก็เดี๋ยวจะไปสาวถ้ำเนาะ เลนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆขอเกมมาได้นะจ๊ะทักไลน์เขามาขอกันได้นะ หมึกสวยค่ะอุ้ยตัวแพงเนาะ ผักกาดค่ะ เน้นๆไปค่ะ41โอ้โหทุกคนค่ะกดแป๊บเดียวเนาะ จะขึ้นมา200แล้ว เบ็ด3เลยละกัน ก็มันไหลดีอ่ะ เนาะไม่ใช่ว่าจะขึ้นเบ็ดสูงได้เลยต้องดูจังหวะ ไหลมันด้วยนะ มาดูการ30หมุนเพื่อนขา หมุนนอกถือว่าสวยเลยแล้ววันนี้รอบนี้ ปกติก็ไม่ค่อยได้ไปอะเกมนี้นานๆไปนะ แหมคิดว่ามาให้ สวยอ่ะ วันนี้ตลาดน้ำเล่นง่ายว่ะอุ๊ยโอ้โหฟรีเกมมาแล้วทุกคนค่ะ อุ้ย หมุนนอกก็ดีไหนดูฟรีเกมมันซิฟรีเกมมันจ่ายให้เปล่าเนาะ อยากได้แบบหมุนนอกก็ดีไงฟรีเกมก็เดือดโอ้โห มีสุด เราต้องเติมเท่าไหร่100 เดียวเอง วาย2แถวเน้นเน้นไหมคะทุกคนค่ะโอ้72เน้นเน้น98ฟรีเกมโอ้โห รอบหมุนก็เลยเยอะดูก่อนเนาะดูก่อน รอบหลังให้หรือเปล่าไม่เอาหมุนทิ้ง เนี่ยเกมดีเนี่ยแบบเนี้ยเหมือนเจอเกมดีเลยทุกคนค่ะ ไม่ต้องตามหลายเกมมาเจอเกมดี วาย2แถวเน้นเน้นไหมคะโอ้โห370กูละชอบ 500เป็นไงล่ะ อุ้ยฟรีเกมโคตรดี เลิศค่ะ สุดท้ายยังไงคะอุ้ย รวมฟรีเกมโอ้โหทุกคนค่ะ700กว่า โอ้โห ขอเบ็ด5แล้วค่ะทุกคน เจอเกมดีแบบนี้ก็ ใครอยากตามก็ไปดูคอมเมนต์ปักหมุดของลูน่านะจ๊ะ กดกันเข้าไปได้เลยเนาะ ใครสงสัยอะไรก็ถามลูน่าได้นะจ๊ะ มีปัญหาอะไรก็ตามให้ได้นะคะเล่นประจำนะที่นี่เล่นอยู่ เบ็ด5ยังไงคะเบ็ด5สวยค่ะ10ต่อ เป็นเบ็ด10นะคะทุกคนค่ะ พอเราอยู่ที่900กว่าแล้วอะ มาดีแบบเมื่อวานหรือเปล่าอ่ะ เมื่อวานแมวเนาะแมว PG ทุกคนโอ้โห ครึ่งหมื่นอ่ะแบบโอ้โหโคตรสุดอ่ะ10สวยอ่ะ ใครไม่ดูไปตามดูได้นะจ๊ะ หรือเมื่อวานใครไปใครไปมาแล้วปังปังมั่งบอกกันหน่อย ได้กันเท่าไหร่แม่งไหลโคตรดี เฮ้ยดูดว่ะ <laughs> เฮ้ยยังไงอ่ะดันไม่ถึงพันอ่ะ เบ็ด10เล่นกูแล้ว <laughs> โอ้30หมุนดูสีดูส่งสี ส่งแล้วไม่ดีแล้วหรอ เอ้ยไม่เอาหมุนทิ้งค่ะตลาดน้ำโอ้โหเปิดมาอย่างสวยคือตอนนี้แบบว่า ยังไงเนี้ย สวยห้าหมึกอุ้ยร้อยกว่ายังได้อยู่ยังพอได้อยู่188เมื่อกี้จะพันก็ไม่พันทุกคน มาหน่อยมาหน่อย มีเพื่อนๆทักมา วันนี้จะได้ตลาดน้ำใช่ไหมอ่ะ <laughs> ดันไม่ถึงพันว่ะ เพื่อนๆขา <laughs> หมึกมา หมดแรงแล้วเหรอจ๊ะ <laughs> โอ้โห เปิดโบหน่อยถ้ามันเงียบก็ไงสวยค่ะ45กระตุกทีค่อยรู้เรื่องเนาะ แต่800กว่า ขอซ้ำอีก30หมุนเบ็ด10เนี่ยแหละยังสู้อยู่ทุกคน โอ้โห ไว้ด้วยเปิดโบ <laughs> 10สวยค่ะ ติดก่อนจ้า ไว้อยู่10เน้นๆไหมค่ะ แล้วกดเบ็ด10อยู่เนาะ <laughs> สวยไหมเนี่ย สงสัยได้ไปตามสาวถ้ำแล้วเพื่อนค่ะ เกมนี้ไม่ได้ลงนะมั้ง เกมจากทางบ้านนะเนี่ย <laughs> อุ้ยมะม่วง มาแล้วค่ะเน้นๆ 1,200 กว่าทุกคนค่ะ โอ้โหกูคิดว่ามันมาให้กูแล้วเนาะ คิดว่าหมดแรง เน้นๆไหมคะ 1,380 โอ้โห ตอนนี้กูชอบมาแล้วมาแล้ว เบสิกมันต้องมาแบบนี้ อุ้ยกล้วยไม้โอ้โหรอบอีก 1,080 สุดว่ะ อย่างสวยทุกคนค่ะ สนใจก็ใต้คลิปเนาะ คิดว่าไม่ได้โชว์แล้วลั่นอยู่เกมนี้ คนขอเกมนี้ยิ้มแล้วมั้งถ้าบอกไปเนี่ยฮะ <laughs> เราเล่นเสร็จก็จะรีบลงให้เพื่อนๆเลยเนาะเห็นจะได้รีบตามกันอย่าช้านะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวไลน์เปลี่ยนนะก็เล่นไม่แตกมาบ่นลูน่าไม่ได้นะ หลายองค์ประกอบนะจ๊ะหลายอย่างหลายสิ่งให้รีบ โอ้ยเจ็บคอ อ่ะเดี๋ยวจะหนีเอาออกแล้ววายสองแถวเน้นๆไปค่ะโอ้ยส่งท้ายให้อีก ตอนแรกก็ไม่ขึ้นพันนาทีตอนนี้เป็นไงคะทุกคนค่ะยอดไปที่ 3,200 ใส่มา100เดียวเท่านั้นโอ้โหแม่งปังเฉยนะ อ่ะโอเคนะใครที่ชอบคลิปนี้นะลูน่าขอสัก1ไลค์นะจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย